ก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมนะพุทธศาสนิกชนทุกท่าน นะ วันนี้นะก็ อยู่ในอุโบสถนะที่ประดิษฐานหลวงพ่อเหลือ ก็ประกาศเจริญพรศรัทธาญาติโยมนะให้ ได้ทราบข่าวว่าวัดหงส์ปีนี้ได้จัดงานนมัสการสมโภชหลวงพ่อเหลือ นะหลวงพ่อเหลือเนี่ยเป็นพระพุทธรูปสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย นะเดิมก็ประดิษฐานอยู่ทางทิศตะวันตกของวัด ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ประดิษฐานอยู่ที่ วัดหงส์หมู่ที่ 3 ตำบลย่านยาวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะก็ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2472 โยมจนถึงปีนี้ก็ 94 ปีแล้ว นะก็มีการนมัสการสมโภชหลวงพ่อเหลือมาตั้งแต่ อยู่ฝั่งทิศตะวันตก นะจนอัญเชิญข้ามมาสู่ฝั่งนี้ก็มีปาฏิหาริย์มากมายที่เกิดขึ้น นะจากพุทธบารมี นะ พลังพุทธบารมีของหลวงพ่อเหลือ ศรัทธาญาติโยมก็มากราบนมัสการขอพรเป็นที่พึ่งทางใจกันเป็นจำนวนมาก นะทางวัดก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าปีนี้งานนมัสการสมโภชหลวงพ่อเหลือ นะเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมจนถึงวันที่ 8 มีนาคม ก็คือ 5 6 7 8 มีนาคมพุทธศักราช 2566 โยม นะก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน มากราบนมัสการหลวงพ่อเหลือนะขอท่านเป็นที่พึ่งทางใจในสิ่งต่างๆที่โยมตั้งจิตปรารถนากันตามความต้องการนะโยม นะเจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนมาณที่นี้นะมาร่วมงาน นมัสการปิดทองไหว้พระทำบุญ นะที่วัดหงส์ด้วยกันทุกท่านทุกคนเจริญพร
สำหรับหลวงพ่อเหลือ ของวัดหงส์นั้นก็เป็นที่เคารพศรัทธาของพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านวัดหงส์ ทั้งสองหมู่สองฝั่งรวมมาถึงพี่น้อง ต่างตำบลต่างอำเภอนะครับให้ความเคารพ ก็สิ่งใดที่ เดือดเนื้อร้อนใจหรือว่าประสงค์ที่จะ ประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็บนหลวงพ่อเหลือ นะครับในเมื่อประสบความสำเร็จแล้วก็จะมาทำการแก้บนกันเป็นประจำคราวนี้ทางวัดเราก็เลยรวบรวมจัด งานประจำปีแก้บนหลวงพ่อเหลือนะครับให้พ่อแม่พี่น้องที่มีการบนบานศาลกล่าวแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับก็มาบน งานก็จะ กำหนดให้วันเพ็ญเดือน 4ประจำทุกปีนะครับส่วนจะไปจังกับวันที่ อะไรก็แล้วแต่แต่ตามโบราณว่าเป็นวันเพ็ญเดือน 4นะครับเป็นวันเริ่มงานก็จะจัดให้มีการแก้บนสิ่งที่บนส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นลิเกเป็นหลักแล้วก็มีหัวหมูบายศรีธูปเทียนทองและก็พวงมาลัยนะครับส่วนจะบนไว้ลิเกกี่ตัวกี่โลงหรือว่าเป็นเวลาก็แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธานะครับแต่ละปีถึงเดือน 4แต่ละครั้งนั้นก็ ผู้คนก็หลั่งไหลนะครับ ปริมาณของพ่อแม่พี่น้องที่มีศรัทธาต่อหลวงพ่อเหลือนั้นก็มากขึ้นทุกๆปีนะครับมากขึ้นมากขึ้นนะครับทางวัดเรานั้นก็ได้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องทั้งบ้านใกล้บ้านไกลให้ได้เข้าทำการแก้บนกันอย่างทั่วถึงนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ทำการแก้บนวันเพ็ญเดือน 4ซึ่งตรงกับวันที่ 5วันที่ 6วันที่ 7และก็วันที่ 8นะครับส่วนการแก้บนนั้นช่วงเช้า ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงเวลา 4 โมงครึ่งหรือว่า 10:30 น.โดยประมาณก็จะเป็นการแก้บนหัวหมูบายศรีพวงมาลัยธูปเทียนนะครับหลังจากนั้นแล้วทางคณะกรรมการก็จะ ปล่อยลิเกให้รำถวายมือนะครับตั้งแต่ 4 โมงครึ่งเป็นต้นไป